เด็กหญิงอชิรยาหอมหวนป.3/3 เลขที่ 12 วันนี้จะมาอ่านนิทานชาดกเรื่องอรวัตถุชาดก กาลครั้งหนึ่งในกรุงพาราณสี ได้มีการจัดงานมหรสพ คนเฝ้าสวนคนหนึ่ง เป็นผู้ดูแลอุทยานหลวง อยากไปเที่ยวแต่ห่วงต้นไม้ ที่ปลูกไว้จะขาดน้ำ จึงสั่งให้ฝูงลิงที่อาศัยอยู่ในอุทยานหลวง ช่วยรดน้ำต้นไม้แทน ลิงจ่าฝูง จึงเรียกประชุมบริวารและมอบหมายให้ฝูงลิงช่วยกันถอนต้นไม้ขึ้นมาดูรากก่อนว่ายาวหรือสั้น แล้วรดน้ำต้นไม้ ตามความยาวของราก จะได้ไม่เปลืองน้ำ ลิงทั้งหมดก็ปฏิบัติตาม ขณะนั้นมีบัณฑิตผู้หนึ่งเดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์จึงเข้าไปสอบถาม และได้ความจึงรำพึงว่า เจ้าลิงช่างโง่เขลาคิดจะทำประโยชน์แต่กลับทำความพินาศเสียหาย แล้วจึงกล่าวตำหนิผู้ดูแลสวนว่า ไม่รู้จักว่าผู้อื่นควรใช้อย่างไร
สวัสดีครับ